เฮ้ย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 แน่จริงนะพวกแกก็เอาคนที่สมเนื้อมาสู้กับฉันสิ เอ๊ะ ครั้งนี้ไม่มีทางที่ฉันจะให้แกหนีไปได้ คิดว่าจะหนีไปได้ง่ายเหรอโอ้ แกเอาตรงเลย
อยาก
อยากสู้ก็เอามาเลยเออ เออ เฮ้ยเออ เออเออเออแกโดนนี่ไปซะเออ เออเออ ตายซะ โซเพร เฮ้ยอะไรวะ แกกล้ามากนะที่ใช้นั่นน่ะโอ้ แกจะเอาแกให้ได้ เอ๊ะ เอ้ย ชูบ ครั้งนี้แหละแกตายแน่ โถ่เว้ย แกคิดจะใช้เทคโนโลยีของฉันได้ไงล่ะ โวโว ร้องไห้แล้วเหรอ ฉันจะกลับมา กากว่ะ ลุกขึ้น ลุกขึ้นสิวะ รู้แล้วนะ คิดว่าจะยิงโดนเหรอ แกเอานี่ไปกินซะ โอ้ตายแน่ โคตรน่าสมเพชเลยนะ นี่แกคิดว่านี่คือฐานที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกแกเหรอ
ไม่ตายเว้ย
อะไรวะ โอ้ย โคตรน่าสมเพช เอ๊ะ อะไรวะ
ฉันจะต้องเข้าหลังแกให้ได้ แกนะแกฉันไม่ยอมแพ้หรอก แกทำอะไรวะอย่าคิดว่าจะทำอะไรฉันได้
แน่ใจเหรอว่าจะทำอะไรไม่ได้ อะไรวะพวกแกร่วมมือกันตอนไหนเนี่ยแกจะไม่มีวันได้ชนะอีกต่อไป ข้างหน้าพวกแกจะไม่มีโอกาสจะทำอะไรกันแบบนี้แน่นอน แล้วพวกแกต้องตาย
คิดถึงฉันไหม
อะไรนะ แกคิดยังไงวะที่โผล่มาน่ะผู้บัญชาการ
เอาแน่จำฉันได้ ฉันน่ะจะไม่เคยทิ้งเพื่อนไปข้างหลัง
เอ๊ะเดี๋ยวพูดบ้าอะไรของแกวะ แกนะจะไม่มีวันที่จะมีคนให้อภัยแก และฉันจะบอกไปบอกท่านหัวหน้า โอ้ย
จริงเหรอ โอ้ เหมือนฉันจำอะไรไม่ได้เลยเนาะเพราะมันคือสิ่งที่ฉันไม่ควรจำ
อือ
เออเออ
อืม
โอ้เออ
อือ อือ
เออ
อือ อือ แกคิดไงว่าที่แกโผล่ตัวมา ฉันน่ะชีวิตของโลกนี้ได้ แน่นอน
ตามฉันให้ทันละกัน
แกจะหยามเกินไปแล้ว เฮ้ย ตามมานี่เดี๋ยวแกก็ตายหรอก